ยะซองสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหนูจะ พาทุกคนมาดูกล้วยไม้ดินนะคะ อีกชนิดหนึ่งนะ ที่ ใบของเขาจะจีบสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูด้วยกันค่ะ ไปเลยค่ะ ซึ่งบริเวณที่ยืนอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณป่า ป่าดิบชื้นนะคะ ซึ่ง ก็ถือว่ามาไกลแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ไกลนะ ตัวกล้วยไม้ดิน ใบจีบสวยงามเนี่ย มันจะอยู่ใน ป่าดิบชื้นเนาะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราไป ดูด้วยกันนะคะ คิดว่าพี่น้องหลายๆคนนะคะ คงจะรู้จักดีนะคะว่า กล้วยไม้ดิน ใบจีบสวยงามเนี่ยค่ะ คิดว่าพี่น้องหลายๆคนอาจจะรู้จักนะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ ซึ่งเขาก็มีแบบหลายชื่อนะคะ มีหลายชื่อเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้มันจะชื้นนะคะ แล้ว เดี๋ยวนะ ชื้นแล้วก็น่าจะมีนะคะ ปกติก็ หนูก็ไม่ค่อยเจอนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราเดินมาในป่าที่ไกลๆประมาณนี้แล้วนะคะ น่าจะเห็นนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีใบสวยงามนะ เดี๋ยวเรา ไปหาด้วยกันเนาะว่า เขาจะ มีอยู่บริเวณนี้ไหมนะคะ แล้วก็คิดว่า กล้วยไม้ กล้วยไม้ดินใบจีบสวยงามนี่นะคะ คิดว่าพี่น้องนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็รู้จักด้วยนะ เขาก็มีหลายๆชื่อเนาะ มีหลายชื่อนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ อันนี้ก็ลด อยู่นะคะ บริเวณนี้ อ่า ก็จะเป็น ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้นะ ต้นนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเคลียร์อันนี้ให้โล่งๆก่อน ต้นนี้เลยนะคะ ต้นนี้ซึ่งจะมีหลายชื่อเนาะ อาจจะ อ่า มีหลายๆชื่อนะคะ หรือว่าเราอาจจะเรียกว่า บัวสังโดดก็ได้นะคะ ซึ่งที่เขาเรียกว่าบัวสังโดดนี้นะคะ ภายในหัวที่อยู่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีแค่หัวเดียว แล้วก็มีใบเดียวนะคะ เดี๋ยวจะขูดให้ดูนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเคลียร์อันนี้แป๊บนึง ใช้ไม้เนาะ ขูดให้ดูนะคะ นี่นะ เดี๋ยวจะลองขูดให้ดู อันนี้ก็ใช่นะคะ ต้นนี้ก็ใช่แต่ยังเล็กอยู่นะ ต้นนี้ก็ใช่ แต่ต้นที่ใหญ่จริงๆนะคะ ก็คือต้นนี้ นี่ใบของเขาสวยนะคะ ในช่วงหน้าหน้าแล้งเนี่ยเขาจะ ตายไปนะคะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ เขาจะ เขาจะ มีใบออกมาประมาณนี้นะคะซึ่งใบของเขาก็จะสวยงามมากเลยนะคะ นี่ สวยนะคะแล้วก็ ระหว่างใบนะคะเขาจะมีแบบเป็น จับจิบแบบสวยๆนะคะแล้วก็ เป็นร่องประมาณนี้นะคะแต่ช่วงนี้เขาไม่มีดอกแล้วนะคะดอกของเขาก็ จะเหมือนว่างแสงอาทิตย์นะคะ ซึ่ง ช่วงนี้นะคะดอกของเขาก็ ตายไปแล้วนะคะดอก ดอกก็จะไม่มีละดอกนี่จะออกในช่วงหน้าแล้งนะคะออกในหน้าแล้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมี ใบโผล่มาเนาะก็คือ กล้วยไม้ดิน ใบจีบสวยงามหรือว่าต้นบัวสังโดดนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้นะคะ ของป่าเลยนะคะไม่ใช่แบบ อันนี้อันนี้จะเป็นของป่าเลยนะคะซึ่งปกตินะคะก็จะต้นไม้ต้นนี้นะคะก็จะสามารถพบได้แบบ ทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นบริเวณ ป่าป่าดิบชื้นของไทยหรือว่าที่ต่างประเทศก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ กล้วยไม้ ดินจีบสวยงามนะคะอันนี้ถ้าเป็นใบที่แบบ ใหญ่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็นใบเล็กๆก็จะประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะขุดให้ดูหนึ่งต้นนะคะ ก็คือต้นนี้เลย นะคะที่เขาเรียกว่าบัวสามโดดนะคะก็จะมี บัวเนี่ย บัวนะคะก็จะมี แค่ หัวเนาะหัวเดียวแล้วก็มีใบใบเดียวนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขุดให้ดูนะคะ เอาไม้เนาะไม้หาไม้ขุดให้ดูนะ คือ บริเวณป่าเนี่ยนะคะก็จะมีนะแต่ว่าปกติก็หาดูยากเหมือนกันนะคะไม่ใช่หาดูแบบง่ายๆเนาะ ซึ่งนอกจากว่าเขาจะมีชื่อว่ากล้วยไม้ดี ใบจีบสวยงามแล้วนะคะเขาก็จะมีชื่อ ที่ที่หนูบอกนะคะก็คือว่า บัวสังโดดหรือว่าเป็นว่าง ใจรู้สึกว่าเขาถ้าเป็นว่างนี่เขาจะ เรียกว่าชื่อว่าเออบัว เออว่าง ใจดีอะไรประมาณนี้มั้งหรือว่าใจเย็นก็ไม่รู้อันนี้นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขุดให้ดู เอามาก็หาแล้วนะคะ วันนี้มีดก็ไม่ได้เอามาด้วย ก็คือหัวของเขานะคะจะเป็นโดดๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ หัวเดียวนะคะหัวเดียวแล้วก็จะออกแบบ ใบเดียวนะคะอย่างนี้เลยนะคะ ซึ่งสวยงามนะคะเป็นแบบเป็นไม้ที่สวยงามนะที่แบบอ่า ที่ เราสามารถปลูกแล้วก็ ดูความสวยงามของใบได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็บริเวณที่พามาดูนะคะนี้ก็จะมีแบบ หลายๆต้นเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูทั้งหมดเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่าโชคดีอีกวันหนึ่งนะคะที่เรามาเจอ บัว สันต้นบัวสันโดษหรือว่า กล้วยไม้ ใบจีบสวยงามนะคะ นี่ เดี๋ยวนะคะ บริเวณนี้ก็มีนะบริเวณเดี๋ยวนะ โอ้บริเวณนี้ไม่ได้เคลียร์นะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่เนาะนะคะ สวยมากเลยนะคะถือว่าโชคดีนะวันนี้ก็ พาทุกคนมาดู กล้วยไม้ดินนะคะใบจีบสวยงามเนาะ ก็บริเวณนี้ก็มีนะปกติเท่าที่หนูเข้าไปในป่าเนี่ยก็ไม่ค่อยเจอนะคะ อ่าไม่ค่อยเจอเนาะ ไม่ค่อยเจอนะแต่วันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะที่เราได้มา เจอในวันนี้นะคะ อันนี้ก็ใช่นะ นี่สวยค่ะ อันนี้ก็ยังไม่โตเต็มที่นะเดี๋ยวจะให้ดูใบที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ใหญ่กว่าใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูก่อน ใบที่ใหญ่กว่านี้นะ นี่ใบนี้ ใบนี้ใหญ่นะคะ ใบนี้เท่าที่ ดูมาก็ใบนี้นะคะจะใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ปกตินะคะกล้วยไม้ใบจีบสวยงามนี้นะคะก็ นอกจากว่าเราแบบสามารถ นำไปปลูกแล้วก็ดูความสวยงามของใบแล้วนะคะเรายังสามารถที่จะนำ หัวนะคะหัวที่เมื่อกี้ให้ดูนะคะ สามารถนำมารับประทานแบบสดๆก็ได้นะคะก็คือถ้าเราขุดมาแล้วนะคะเราก็ล้างนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วปอกเปลือกบางๆออกนะคะเราก็สามารถนำมารับประทาน สดๆได้เลยนะคะ หรือว่าไม่งั้นนะคะเราก็สามารถที่จะนำ นำหัวของเขานะคะ นำมา ทำเป็นทับทิมกรอบก็ได้นะคะซึ่งบัวตัวนี้ก็พูดถึงก็ เขาก็มีประโยชน์แบบหลายอย่างนะคะปกติเนี่ยค่ะก็ ถ้าจะให้ดีเนาะก็คือเราปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเนาะเขาก็จะ มีความสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งก็เป็น <laughs> กล้วยไม้เนาะชนิดหนึ่งนะที่สวยค่ะไม่ใช่ไม่สวยนะบริเวณที่พามานี้ก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะนะ ก็เข้ามาในในบริเวณนี้ก็มีไม่กี่ต้นเนาะ มีไม่กี่ต้นนะ แล้วก็ถือว่าสวยนะคะแต่เท่าที่หนูเคยเห็นนี่ว่าหนูคิดว่า เอฟ ซี หลายๆท่านหรือว่าหลายๆคนนะคะคงเคยรู้จักนะคะ บัวสังโดดหรือว่ากล้วยไม้ดินใบจีบสวยงามนะคะ ซึ่ง ต้นนี้ก็สูงนะคะไม่ใช่ไม่สูงเนาะสูงมากเลย สูงนะคะแล้วก็สวยงามด้วยนะนี่ สวยงามค่ะ ใบของเขาสวยมากเลยก็จะมีแค่ใบโดดๆใบเดียวแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใบของเขาเนี่ยจะมีเป็นเส้นๆเลยนะคะ ซึ่งต่างประเทศนะคะก็มีต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีชื่อที่เรียกแบบ ต่างกันไปนะคะอันนี้ที่หนูพบเห็นก็จะมีชนิดเดียวชนิด ที่ใบสีแบบเขียวๆแบบนี้เลยนะคะแต่ก็มีชนิดอื่นนะคะที่แบบ รู้สึกว่าใบจะเป็นสีม่วงเนาะ สีม่วงแล้วก็มีลายจุดๆประมาณนี้นะคะแต่ว่าไอ้ที่ลายที่เป็นที่หนูบอกคือลายจุดๆนั่นคือ หนูยังไม่เคยเห็นนะคะอันนี้หนูเพิ่งจะมาเห็นนะคะ คือหนูเข้ามาในป่านะคะถือว่าไกลแล้วนะคะก็เลยเห็นตัวกล้วยไม้ดินนี้นะคะ แล้วก็ดอกของเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับว่านแสงอาทิตย์นะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือดอกของเขาไม่มีแล้วนะคะถ้าเราอยากเห็นดอกของเขานะคะก็ต้องเป็นช่วงประมาณ หน้าแล้งๆอะไรประมาณนี้นะคะถึงจะมีเนาะ มาอันนี้ก็คือพามาดูแล้วนะคะ สวยงามค่ะเขาไม่ใช่ไม่สวยเนาะสวยมากเลย มีหลายต้นนะแต่ว่ายังมียังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะที่พาทุกคนนะคะมาดูกล้วยไม้ ดินนะคะใบจีบสวยงามหรือว่าต้นบัวสังโดดนะคะ ก็ปกตินะคะก็จะบอกว่า <laughs> มีอยู่ในประเทศไทยนะคะต้นไม้ต้นนี้นะคะแต่ว่า ถามว่าหาดูแบบง่ายไหมนะคะตามความคิดของหนูนะคะซึ่งหนูก็เป็นคนที่อยู่บนดอยนะคะก็ปกติคิดว่าคงจะแบบ หาดูแบบ ยากเหมือนกันนะคะมันมันไม่มันไม่ได้หมายความว่ามันจะมีแบบ ทั่วไปแบบเราไปที่ไหนก็เจอแบบนี้มันไม่ใช่นะคะก็คือเราต้องไปในป่าที่ไกลซึ่งก็จะเป็นป่าดิบชื้นอะไรประมาณนี้นะคะเราถึงจะ หา พบเจอหรือว่าเอ่อเราถึงจะ เห็นนะคะ <laughs> ถ้าเราเข้ามาในป่าเนาะเราถึงจะเห็นนะคะแต่ว่าถ้าแบบมีแบบ ขึ้นทั่วไปแบบนี้นะคะเราก็จะไม่มีนะคะก็วันนี้เป็นยังไงบ้างคะก็พาทุกคนมาดูนะคะกล้วยไม้ดินใบจีบสวยงามนะคะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ คลิปนี้นะคะขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็ ช่วง ที่ว่างๆนะคะแล้วเราเข้าไปในป่านะคะแล้วก็พบเจออะไรที่แบบสวยงามหรือว่าที่มันแปลกหูแปลกตานะคะก็จะ ถ่ายทำให้พี่น้องดูนะคะแล้วก็ บางครั้งนะคะอาจจะไม่รู้จักชื่อนะคะก็จะพูดเป็นภาษาม้งนะคะแต่ถ้ารู้จักชื่อก็จะพูดเป็นภาษาไทยนะคะ